ฮัลโหลครับ
เนี่ย
ทำอะไรอยู่ครับ ทำอะไรอยู่ครับ
ผมก็นอนสิครับผมก็นอนสิครับ
คุณอยู่ห้องไหนครับ
เฮ้ยผมไม่บอกครับ
ถ้าคุณไม่บอกคุณก็ไม่ได้แต่งหน้านะ
พี่ป๊อปทำไมเอาให้ผมเอง
ถ้าคุณไม่บอกคุณก็ไม่ได้แต่งหน้านะครับเอายังไงครับ
อ๋อชีวิต ผมบอกผมบอกพี่ป๊อปแล้วนะว่าผมอยู่ห้องไหนแล้วทำไมพี่ป๊อปไม่เชิญมาให้ผมเนี่ย
ก็พี่ป๊อปเขาก็เอามาให้ผมแล้วเขาก็ให้ผมดูห้องอยู่แต่ผมก็ลืม
ชีวิต
เอาไงอะครับก็ไม่ไม่เป็นไรนะถ้าไม่เอาก็ไม่ถ้าไม่เอาที่แต่งหน้าก็ไม่เป็นไรนะ ก็
อ่าโอเคไม่แต่ง
อืมอืมอืมก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็จะเอาไปห้องนี้แต่ว่าถ้าเกิดมีคนมาเคาะห้องผมผมก็ไม่เปิดนะครับ
เดี๋ยวผมบอกพี่ป๊อปไปเอาให้
ไม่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 ครับคือคือตอนนี้ผมไม่ไม่ต้อนรับแขกที่จะเข้าห้องผมครับ
ขอห้องพี่ป๊อป
ถ้าไม่ให้ผมเอาไปให้ผมก็คงจะล็อกห้องแล้วก็นอนกับพี่อบเชยอยู่สองคนแล้วก็ไม่เปิดให้ใครเลย
ก็ เอาก็ต้องทำงานเหมือนเดิม
เอาโอเคใช่ไหมครับ จะจะจะไม่แต่งใช่ไหมก็ไม่ไม่แต่งก็ไม่เป็นไรนะถ้าไม่ไม่บอกรหัสอ่าชื่อไอ้เลขห้องก็ไม่เป็นไรนะครับ
คุณจะเอาของผมไปทำไมเนี่ย
ก็ผมก็มีกุ้งเต้นนะครับอยากจะไปเอาไปให้แฟนกินด้วย
เต้นของใครอะมันเต้นอยู่ไหม
เต้นครับนี่ไงเห็นไหมมันไต่อยู่ แต่ว่าผมบอกพี่แฟนคลับว่าเอาไปเลี้ยงครับเพราะผมกลัวกันดราม่าครับ
พี่พี่แฟนคลับครับ คุณนุ๊กเขาไม่เอาไปเลี้ยงหรอกครับมันมันจะกินครับ
กินก็กินกับคุณนั่นแหละครับ
โอ้ไม่ครับไม่ครับ
ก็ไม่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 แต่งใช่ไหมครับงั้นผมก็เอาไว้ห้องนะ ห้องห้องไหนถ้าเกิดจะแต่งก็ห้องไหนก็บอกนะครับ
เอานะครับ ชีวิต
ถ้าอยากแต่งก็ห้องไหนก็บอกนะครับผมจะได้เอาไปให้ไง
อะไรของคุณเนี่ย
ห้องไหนนะ เอาไงครับผมผมไม่ได้มีเวลาที่จะมาคุยเยอะขนาดนี้นะ
ผมอยู่ห้องไหน
อะไรนะ
ผม
ค้างครับค้างแล้ว คุณปายเน็ตคุณสองบาทหรือเปล่าเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่โทรใหม่ เขาลีลาครับทุกคนเขาลีลาลีลามากเอาตรง ลีลามาก เรียนโตครับ ผมคิดว่าแบตคุณป๊ายปายจะหมดแล้วนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมถามพี่ป๊อปดีกว่า อืม ป๊ายปายเขาทักมาว่าผมอีกเครื่องนึงแล้วนะ อ๋อเน็ตเป็นยังไงโอ้ อ่าเพราะเครื่องนี้ผมใช้ Wi-Fi นะครับ ไอ้คนหน่อยเนาะคุณเนาะ อืมลองดูลองดูใหม่ เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเราเอาใหม่ใหม่ โอเค ดูสิใช่หรือเปล่า นะ มาแล้ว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  ผมจะบาเขาว่าวันนี้เขาซาเนี่ย เน็ตคุณช้าหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวผมไม่ช้าเดี๋ยวผมเร็วอยู่
แล้วทำไมมันตัดไปเน็ตเน็ตคุณช้าหรือเปล่า
สี่เมกอะ เป็นคุณหรือเปล่าคุณใช้เน็ต hotspot เชื่อมต่อกันหรือเปล่า
<laughs> ทำไมคุณช่างรู้ใจผมจังเลยอ่ะ
ผมบอกแล้วคุณสมัครรายเดือนรายเดือนสองอัน
ก็ผมสมัครอันเดียวพออีกอันหนึ่งก็รอใช้กับคุณไง ห้องไหนเอ่ย
มาแล้วมาแล้วมันเขินเน็ตมันนะ
ห้องไหนเอ่ย
โอ้มีหอดไฟเว้ยไฟไหลสด
มันเป็นไฟที่พี่แฟนคลับส่งมาให้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าแล้ว
ห้องไหนเอ่ย
เดี๋ยวผมเดินไปเอาเอง
ไม่ผมไม่ผมไม่เปิดยังไงผมก็ไม่เปิด
ชีวิต
แล้วแต่ <laughs> ถ้าพี่ป๊อปมาผมก็ไม่เปิดพี่เข้มมาผมก็ไม่เปิดคุณจะเอายังไงครับ
ว่าคุณไปงานนะ
ไปงานเอ้าผมเอาผมเอาเอาซ่อนไว้เออ
คุณจะไปสร้างเครื่องรางมันทำไมเนี่ย โอ้ย
คุณคุณอยู่ห้องไหน คุณจะมาหาในในไลฟ์สดผมแบบนี้เอ้ย
หาโดนบล็อกไหม
ก็ไม่รู้อะครับ ก็คงจะไม่ได้แต่งหน้าเนาะ
เฮ้ย เดี๋ยวผมพาคุณเข้าไปในห้องน้ำดีกว่ามันจะได้โดนบล็อก
หนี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  โอ้ย น่ะน่ะเขาพาเราเข้าห้องน้ำคิดดูโลดพาเราเข้าห้องน้ำ
ไม่ได้โดนบล็อก
คุณคิดถึงผมผมก็บอกพาเขาผมไปเข้าห้องน้ำดิ คุณอยู่ห้องไหนเนี่ย คุณจะมาเลยต่อหน้าแฟนคลับผมไม่ได้นะคุณไป
คุณอยู่ห้องห้าศูนย์แปด
อะไรนะ
ห้าศูนย์แปดคุณเอากุ้งเต้นให้ผมกินด้วยนะผมจะกินข้าว
อะไรนะครับคุณอยู่ห้องไหนนะ
ผมอยู่ห้องห้าศูนย์แปดครับ
<laughs> ให้เขาเอาอะไรไปให้อ่ะ
กุ้งเต้นไง
อ๋อให้เขาเอากุ้งเต้นมาให้แล้วก็ที่แต่งหน้าใช่ไหม
โอ้ย
อยากเข้าไปหาเหรอ
ผมจะยืนรอรับอยู่ข้างนอกข้างหน้านี่แหละ
<laughs> คุณก็น่าจะรู้ว่าถ้าผมไปห้องคุณแล้วผมไม่มีทางที่จะยืนอยู่ข้างหน้าหรอก
อ้ายชีวิตผม
ก็คุณจะดันผมยังไงก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าผมแรงเยอะกว่าคุณ
ครับครับ
ห้าศูนย์เท่าไหร่นะ
ห้าศูนย์แปดหรือเปล่า
เอ้ยไปไปกุ้งตายหมดแล้วไม่เต้นแล้วตอนเนี้ย
ผมว่าแล้ว
คุณรีบๆบอกเร็วๆผมจะได้รีบไปหาคุณเนี่ยกุ้งมันตายหมดแล้วเนี่ย
ไม่เอาไปแช่น้ำมันจะได้ไม่ต้องตาย
เร็วๆเร็วๆมันไม่ทันแล้วเนี่ย ห้องไหนนะ
ไม่มี
กล้องมันตายหมดแล้วเนี่ยโอ้ยกล้องมันตายแล้ว
โอ้ตายแล้วชีวิต
ยังไงโอ๊ค
ต้องตายแล้วสัน
กล้องตาย
ต้องตายเลยว่ะ
กุ้งมันตายหมดแล้วเนี่ยเร็วๆ โหคุณไม่ได้กินคุณไม่ได้กินกุ้งเต้นหรอกไปถ้าคุณไม่บอก
ผมอยู่ห้อง ห้าศูนย์แปด
โอเคครับ ให้เขาใส่กางเกงสีเหลืองไปหรือว่าใส่ใส่กางเกงตัวใหม่
ถ้าคุณกล้าเดินผ่านหลายๆห้องมาคุณก็เดินนะ
แต่ ผมก็ใส่แบบนี้มันก็ธรรมดาไง ผมใส่สีเหลืองนี่แหละเนาะไปไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวนะคุณปายผมไปหาช้อนก่อนที่จะให้คุณตักกุ้งกิน
เคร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 
เราใช้ช้อนเดียวกันเนาะ
ไม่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 
นี่ครับทุกคนผมจะเอาช้อนแค่คู่เดียวไปกินกับไป
คุณคิดว่าผมไม่มีช้อนเหรอ
โอเคแค่นี้แหละผมไม่อยากคุยมากมายคิดถึงผมก็บอก
เออฟันดีครับฟันดีฟันดีครับ
ผมจะนำพาพี่ๆน้องๆไปห้องของโอริโอนะครับ ไปเรา ห้าศูนย์แปดไอ้อบ นอนทางเขาได้เจ้านะ เราก็ทิ้งพี่อบอยู่ห้องนี้คนเดียว เดี๋ยว
ว่าทำไมอยากอยู่เลย
มีคนไหมวะ บริเปลี่ยนกางเกงนึง
พูดอะไร ยังไง เนาะจะทำเรื่องแบบเรา แต่ ช่วยเหลือสู้สู่คู่ไหม แต่ตายนั่งไหนเลย
อันนี้คือคือคู่คู่รักแห่งปีนะครับ
เปลี่ยนเมื่อวันนี้
คู่รักแห่งปีนะครับ